โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับคุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับผมกับเกม FIFA Online สี่ ครับผมโหมด Manager นะฮะก็กลับมาอยู่ในทริปนะฮะการรีวิวทีมนะครับบวกการแจกแผนทีมด้วยนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเป็นการรีวิวทีมนะครับก็จะเป็นการรีวิวทีมเหมือนที่เรารีวิวปกตินะครับก็จะมีเหมือนที่ทำกันนะครับส่วนการแจกแผนก็จะทำเหมือนที่ทำกันนั่นแหละครับแต่การรีวิวบวกแจกแผนก็คือเอาทั้งสองอย่างมารวมกันนะครับก็คือคนที่จะแจกแผนด้วยนะครับก็ให้รีวิวทีมด้วยก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคลิปนี้เราจะได้ทำอะไรกันบ้างซึ่งจะมีการตีบวกนักเตะด้วยนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นะครับก็คือคุณเจนะฮะคุณเจอ่าคุณเจคนนี้นะครับก็ส่งทีมเข้ามาให้นะครับเป็นคิวต้นๆนานมากแล้วนะครับเอาเป็นว่าถึงเวลาสักทีนะครับสำหรับคิวของคุณเจนะฮะก็เหมือนเดิมครับคนที่จะส่งทีมเข้ามาให้รีวิวก็เตรียมทีมมาให้พร้อมนะครับจัดมาให้เรียบร้อยนะฮะส่วน ไอ ดี นี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับยังอยู่ Challenger อยู่นะ Ranking Manager ครับมูลค่าทีมประมาณสามร้อยสิบสี่ล้านนะครับก็เป็น ไอ ดี Level สามร้อยสามสิบหกชื่อทีมว่ามีหำนะครับแหม โอ้โหคุณเจครับ ก็โอเคครับรู้แล้วครับว่ามีหำนะครับโอเคชื่อ ไอ ดี โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับผมกดอ่าเดี๋ยวเราเข้ามาในทีมก็อย่างที่เห็นนะครับ เอฟ พี หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับส่วนมูลค่าทีมสามร้อยสิบสี่ล้านนะครับก็นายแบบของเราวันนี้ก็เป็นคายวอลเกอร์ครับเสื้อเป็นเชลซีฟุตบอลคลับนะฮะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับแรกที่เราจะมาทำกันก็คือตีบวกก่อนนะครับตีบวกก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันเรื่องทีมนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปตีบวกกันก่อนครับที่จะบวกวันนี้ก็คือเป็นทีโบกูตัวบวกห้านะเราจะไปบวกหกกันครับหาก่อนนะพี่แกอยู่ไหนโอเคครับเจอแล้วฮะเจ้าของ ไอ ดี ที่เตรียมวัตถุดิบไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นการที่จะให้ผมจับเจ้าทีโบกูตัวนี้มาหกให้สักทีนะครับเพราะว่าพี่แกบอกว่ามันบวกไม่ติดมากี่ครั้งแล้วไม่แน่ใจนะหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะแต่เอาเป็นว่ามีวัตถุดิบพร้อมครับแล้วก็เชฟของเราก็พร้อมแล้วครับนะฮะเชฟนัทนะกระทะเหล็กครับอ่าเดี๋ยวเราใส่ไปเลยครับก็ผมอยากใส่โอซิลก่อนนะอ่าใส่โอซิลก่อนแล้วกันครับโอเคนะตามนี้ครับขออภัยครับโอซิลเป็นคนที่สี่นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการตีบวกนะฮะเป็นครั้งแรกเลยนะที่มีคนให้ตีบวกใน ไอ ดี ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เราต้องมาดูกันครับว่ามันจะตีติดหรือมันจะตีไม่ติดนะครับเพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่าใครที่สนใจจะส่งเข้ามาให้ตีบวกนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันในทริปหน้านะครับทริปนี้ทีบวกตัวบวกหกครับราคาถ้าตีติดก็สิบห้าล้านครับถ้าตีไม่ติดก็ไม่รู้นะว่าจะเหลือเท่าไหร่ครับสูตรของผมมีอยู่ว่าครับกดแบบไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังเลยครับ <laughs> นะฮะก็คุณเจนะครับเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะฮะเข้ามาปุ๊บผมกดอัปเกรดเลยครับคุณเจ <laughs> แล้วไปแล้วทีโบกูตัวครับผมแล้ว <laughs> เฮียมันแตก โอ้เจผมขอโทษด้วยนะผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะฮะที่จะให้เป็นแบบนี้นะก็ ผมทำเต็มที่แล้วนะฮะขออภัยด้วยจริงๆครับนะฮะเดี๋ยวเราก็กดถัดไปครับ <laughs> ไม่น่าเลยกูโอเคครับ เรียบร้อยฮะ เราก็ จบกันไปนะเดี๋ยวเรามาดู เอ ไอ ที่ใช้ดีกว่าครับ เอ ไอ ที่ใช้เป็น beginner แล้วไม่ทำอะไรเลยนะครับอัตโนมัติต่ำอัตโนมัติหมดแล้วก็ปิดไว้นะฮะก็ เอ ไอ ตามนี้นะ เอ ไอ ตามนี้ครับขออภัยเจ้าของ ไอ ดี อีกครั้งหนึ่งนะฮะโอ้โหมีหำของเราแตกไปแล้วครับมูลค่าทีมลงด้วยนะฮะไม่เป็นไรครับถือว่าไม่ใช่ความผิดของผมแล้วกันนะ โอเคนะทีมที่เราจะมารีวิวนี้ก็คือทีมนี้ครับนะทีมของคุณเชฟเจนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแท็กติกเนี่ยเป็นแท็กติกนี้นะฮะแท็กติกทีม C ครับเป็นแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม ฮะเราไปดูหัวหน้าโค้ชกันก่อนนะโค้ชเป็นเพิ่ม speed ต้นกับเพิ่มความเร็วสูงสุดนะครับผมก็ทีม Color ครับจะเป็นกองหน้าครับจบสกอร์หนึ่งแล้วก็ speed ต้นหนึ่งครับส่วนตรงแมนซิตี้เลเวลสองนี้ก็จะเป็นกองกลางส่งสั้นยิงไกลนะครับแล้วก็จะเป็นกองหน้าจบสกอร์กับความเร็วนะฮะแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม นะนักเตะที่มีในทีมก็ถ้าไม่รวมกูตัวที่เราบวกแตกไปเมื่อกี้ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันครับคนแรกครับก็เป็นปีกซ้ายครับเป็นเปเล่ครับไข่มุกดำแห่งบราซิลนะครับกองหน้าตัวเป้าครับเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับ ซี อาร์ เซเว่น ปี สิบแปดครับส่วนเปเล่นี่เป็น เอ็น เอช ดี นะฮะบวกหนึ่งครับส่วนโรนัลโดเป็นบวกห้านะครับส่วนปีกขวาเป็นเทียรี่อองรีครับก็เป็นปี เอ็น เอช ดี บวกสองครับส่วนกองกลางนะครับ แอล ซี เอ็ม นะครับเป็นลอท่ามัสเทอุสครับนะฮะโลท่ามัสเทอุสปี เอ็น เอช ดี ครับบวกห้าครับ status แปดสิบเจ็ดนะฮะก็น่าสนใจครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับอ่านชื่อนักเตะคนไหนผิดผมขออภัยนะครับคนต่อไปก็เป็น อาร์ ซี เอ็ม ครับเป็นรุดกุลิตครับนะฮะก็เป็นปี เอ็น เอช ดี บวกสองครับส่วนกองกลางตัวรับครับก็จะเป็นเอมานูเอลเปอร์ตีครับก็เป็น ปี เอ็น เอช ดี บวกสองนะครับส่วนแบ็กซ้ายครับผมเป็นอเล็กซานโดรครับปี สิบแปด Life บวกห้าครับส่วนกองหลังครับก็เป็น แอล ซี บี ครับเป็นเปาโลมันดินีครับเปาโลมันดินีอ่าเก้าสิบสองนะฮะเป็น ปี เอ็น เอช ดี บวกสองครับส่วนกองหลังอีกคนหนึ่งนะครับก็เป็น อาร์ ซี บี ครับก็คือพาทิกนะฮะวีเอล่าครับปี เอ็น เอช ดี นะฮะจะบอกว่าปี สิบเจ็ด อ่าก็ เอฟ พี สิบเจ็ด นะครับ เก้าสิบห้าบวกสองนี่นะฮะส่วนแบ็คขวาก็เป็นคายวอลเกอร์ครับวอลเกอร์ปี สิบแปด นะครับ เอฟ พี น้อยมากครับบวกห้าครับส่วนโกก็เป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ครับปี ที ที บวกสองนะฮะส่วนตัวสำรองนะฮะตัวสำรองก็จะมีเจ้าหลุยส์โซเรส ที ที ครับคิงหลุยส์นะฮะก็เป็นปี ที ที บวกสองครับแล้วก็เป็นคีเลียนเอ็มบัปเบ้ครับแบ็คนะครับเอ้ยเป็นปีกครับขออภัยครับบีกครับปีกครับคีเลียนเอ็มบัปเบ้นะครับโคตรจะดาวรุ่งครับเจ้าหนูดาวรุ่งที่มาแรงแต่ไม่ติด <laughs> ดาวรุ่งยอดเยี่ยมซะงั้นนะครับก็ บวกห้าครับปีสิบแปดครับแล้วก็ ซี เอ เอ็ม สำรองมีตัวหนึ่งครับก็คือเป็นอ่าเดเอโกมาราโดน่าครับ ปี เอ็น เอช ดี นะครับก็บวกสองนะแล้วก็มีเอ็นโกโลกองเต้ครับเอ็นโกโลกอนเต้ก็เป็นนักเตะตัวเล็กที่ตัดบอลค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมเลยนะผมมองว่าอย่างนั้นนะกอนเต้นะฮะก็เป็นปีสิบแปดครับบวกห้าครับเดี๋ยวขอดู status กอนเต้ก่อนนะเพราะคนนี้ค่อนข้างน่าสนใจครับกอนเต้เป็นนักเตะสายกองกลางตัวรับที่ต้องบอกเลยนะว่ามีความคล่องตัวเลี้ยงบอลกับควบคุมบอลค่อนข้างที่จะดีครับส่วนค่า status ตัดบอลนี่ทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะถึงแม้จะไม่ค่อยเด่นเรื่องเกมรุกนะครับแล้วก็มีโรเบโตคาร์ลอส เอ็น เอช ดี ครับบวกหนึ่งครับแล้วคนต่อไปนะครับตัวนี้น่าสนใจครับปีสิบแปด ที วาย ด้วยครับลีโอนาร์โด ดาวินชีครับไม่ใช่ฮะ ก็เป็นลีโอนาร์โด โบนุชีนะครับเป็นกองหลังที่เป็น limited ไปแล้วนะครับก็โอเคอยู่นะน่าสนใจครับสำหรับคนนี้ครับสำรองคนนี้ครับก็เป็นตัว สิบแปด ที วาย อย่างที่เห็นนะฮะส่วนคนสุดท้ายในตัวสำรองในรายชื่อนี้ก็จะเป็นทีโบคูตัวสครับบวกหกของเรานั่นเองครับ โอเคนะฮะแล้วก็จะมีตัวเสริมครับก็คือเป็นเนม่า เอ็น เอช ดี ครับบวกสองด้วยนะฮะแล้วก็คนต่อไปจะเป็นไบรอันลาวดรูปครับนะฮะไบรอันลาวดรูป เอ็น เอช ดี นะเป็น เอ็น เอช ดี บวกสองครับคนนี้ก็น่าสนใจอยู่ครับกองหน้าเดนมาร์กที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องอีกคนนึงเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสครับนะฮะสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสเองก็ เอฟ พี ไม่เยอะนะปีนี้ครับจับบวกห้านี่ผมว่าแจ่มเลยนะในโหมด manager ครับอันนี้ก็เป็น ปี เอ็น เอช ดี บวกสี่ครับผมแล้วคนสุดท้ายก็จะเป็นแหมเกลียนโอของเรานั่นเองครับมาริโอบาโลเตลลี่ครับก็เป็น ปี เอ็น เอช ดี บวกห้านะครับอ่ะจบไปแล้วครับสำหรับรายชื่อตัวจริงตัวสำรองแล้วก็ตัวโคตรสำรองนะฮะมูลค่าทีมก็ลดไปนะ เอฟ พี หนึ่งร้อยหกสิบหกทับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับเดี๋ยวไปดูแท็กติกนักเตะกันฮะอ่าแท็กติกนักเตะก็จะเป็นปีกซ้ายปีกขวาครับผมขึ้นสามลงหนึ่งไม่ตั้งอะไรเลยนะฮะส่วนกองหน้าตัวเป้าก็จะเป็น เอ อาร์ หนึ่ง ครับเจาะทะลุกองหลังนะครับแล้วก็ขึ้นหนึ่งลงสามครับถุยครับขึ้นสามลงหนึ่งครับยังพูดให้ผิดอีกได้ขออภัยฮะ แล้วก็ไปที่กองกลางครับนะฮะก็จะเป็นขึ้นสามลงสามเลยครับขึ้นสุดลงสุดนะฮะโอ้โหเสียวกันเลยทีเดียวครับก็จะไม่ตั้งอะไรเลยครับส่วนกองกลางตัวรับครับก็เป็นสอง สามครับแล้วก็ไม่ตั้งอะไรเลยครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เป็นหนึ่ง สามครับไม่ตั้งอะไรเลยเช่นกันครับส่วนมิดฟิลด์ครับมิดฟิลด์ที่ไหนแล้วเนี่ยมันกองหลังครับนะฮะก็เป็นกองหลังคู่ก็จะเป็นขึ้นหนึ่งลงสามครับผมนะตามนี้นะครับก็ที่จะมีตั้งแท็กติกก็จะเป็น ซี อาร์ เจ็ด คนเดียวนะครับเจาะทะลุกองหลังนะครับแท็กติกทีมที่เก้านะครับ New Manager นะครับก็เป็นผู้จัดการใหม่นะมาดูกันครับความเร็วเกมห้าสิบครับผมนะฮะส่งบอลสิบแปดฮะตามแผนครับแล้วก็ส่งบอลห้าสิบเปิดบอลสิบห้าครับเข้าทำแปดสิบห้ายืนตำแหน่งเป็นอิสระนะครับในเกมรุกนะแล้วก็การป้องกันครับการกดดัน แปด ดสิบสี่ ครับนะฮะประกบตัว เจ็ดสิบสอง ครับบีบพื้นที่ ห้าสิบ แล้วก็เป็นคุมโซนนะฮะโอเคจบไปแล้วนะฮะทั้งเรื่อง เอ ไอ ครับทุกอย่างจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับกัปตันทีมครับเป็น ซี อาร์ เซเว่น ครับคริสเตียโนโรนัลโดการยิงลูกโทษก็เป็นมาสเทอุสครับเตะมุมเป็นลุดกุลิตครับแล้วก็ฟรีคิกซ้ายนะครับเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับฟรีคิกขวาเป็นเอมานูเอลเปอร์ตีครับแล้วก็ยิงฟรีคิกระยะไกลก็เป็นโลธามัสเทอุสครับผมพี่ซุปสายโรมมิ่งของเรานะครับก็สำหรับเบอร์เสื้ออ่าต้องพูดหรือเปล่านะครับเบอร์เสื้อไปเล่ใส่เบอร์ยี่สิบสามครับโรนัลโดใส่เบอร์แปดครับอันนี้อาจจะไม่ได้ตั้งเบอร์นะครับแล้วก็อาเทรี่องรีเบอร์สิบสี่ครับเอาเป็นว่าเบอร์เสื้อเราช่างมันแล้วกันนะครับอาจจะไม่ต้องใส่ใจเท่าไหร่นะครับเพราะดูจากการการวางเบอร์เสื้อแล้วน่าจะไม่ได้ตั้งอะไรนะครับก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะฮะเอ้หรือว่าตั้งให้เขาหน่อยดีกว่าครับผมอยากให้ไปเล่ใส่เบอร์อ่าเป็นเบอร์หกเก้าแล้วกันครับอ่าส่วนโรนัลโดก็ใส่เบอร์เก้าหกครับอ่าประมาณนี้ครับเทอรี่องรีใส่เบอร์ใส่เบอร์ห้าสิบห้าครับหัวเราะมาเลยครับมัสเทอุสเป็นเบอร์ขออภัยนะครับที่เปลี่ยนเบอร์เสื้อนะครับก็ เห็นไม่ได้ตั้งนะครับหรือว่าตั้งแล้วผมไม่รู้นะขออภัยจริงๆครับอ่าเป็นเบอร์แปดแปดครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นหกเก้าเก้าหกห้าห้าแปดแปดนะครับสำหรับการตั้งเบอร์เสื้อของผมนะฮะเอานี้ขำๆนะถือว่าเมื่อกี้ถือว่าแจกแผนไปแล้วนะครับถือว่าแจกทั้งแผนทั้งแท็กติกทั้ง เอ ไอ นะครับทุกคนได้กันไปแล้วนะก็ตามนั้นนะตามนั้นเลยครับสำหรับแผนนะครับส่วนวันนี้ครับอย่างที่บอกนะครับการรีวิวแผนหรือรีวิวทีมนะครับจะมีการกด Rank Manager หนึ่งครั้งนะครับแพ้ชนะผมขอไม่รู้ด้วยนะฮะผมขอกดอย่างเดียวนะก็เดี๋ยวกดเลยครับ Ranking Manager ครับผมโอ้โหเหลือสามแต้มจะ stay เหลือสองเกมมาถ้าเอาเกมนี้เข้ามาแพ้นี่เกมสุดท้ายเขาต้องชนะเท่านั้นด้วยนะฮะไม่เป็นไรครับผมมือดีอยู่แล้วนะฮะเป็นมือดีอยู่แล้วนะปะกดเลยครับมีขีดจำกัดการชดเชยจำนวนจำกัดชดเชยการเล่นสิ้นสุดและ ranking คุณมีศูนย์วันแบบ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันครับโอเคครับเจอแล้วครับคู่ต่อสู้ของเราครับอยู่ ดับเบิลยู ซี หนึ่ง ครับผมนะฮะโรเบโตฟิมิโนเก้าครับนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับโอ้โหหัวนมตั้งมากเลยนะเมื่อกี้ผมเห็นหัวนมวีเอล่าครับแหลมเปียดเลยก็ตอนนี้เข้ามาในเกมนะครับนี่คือหน้าตาของแผนคู่ต่อสู้ของเราครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม เหมือนกันครับที่น่ากลัวก็จะเป็น อาร์ เก้า กับเหยินเล็กด้วยนะครับโอ้โห ซี อาร์ เซเว่น ก็เล่นเก่งนะฮะใน manager นะเดี๋ยวมาดูในเกมดีกว่าครับอย่างที่เห็นนะครับแผนแผนเจ็ดตามเออแผนเก้าตามนี้เลยนะเดี๋ยวเข้ามาดูในเกมครับ ก็ มาครับผมบอลอยู่ที่คายวอลเกอร์ครับพาทิกวีร่าครับส่งมาลุดกุลิตโรนัลโดรับบอลขึ้นมาเป็นแผงเลยครับโอ้โหเปเล่ เสียดายครับโดนทำฟาวไปก่อนนะฮะ โลธามัสเทอุสครับบอลอยู่ที่เปเล่ครับ เปเล่พยายามบังเอาไปแล้วส่งเข้ามามาเซอุสเปิดตีมีโอกาสยิงแล้วด้วยเท้าขวาข้างไม่ถนัดครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ทำไมได้เร็วอย่างนี้ครับได้เร็วเมื่อไหร่เป็นเรื่องตลอดนะครับ เดี๋ยวจะโดนคู่ต่อสู้เอาคืนแบบสะสมเลยนะโอ้โหยิงอย่างโหดครับลูกนี้ครับผู้รักษาประตูไม่สามารถเซฟได้ครับ เอาละฮะเปอร์ตีครับต้องขอบคุณเปอร์ตีที่ช่วยกู้หน้าผมเอาไว้นะฮะไม่งั้นนี่กูตัวบวกหกต้องหลอกหลอนกันไปทั้งเกมแน่นอนครับ มาฮะเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มของเอ็ดวินฟานเดอร์ซาด้วยครับอยากรู้ว่าโกคนนี้จะเหนียวขนาดไหนเพราะผมเจอฟานเดอร์ซาใน manager นะครับยิงยากทุกเกมเลยนะยิงยากทุกเกมเลยถ้าลูกง่ายๆอ่ะฟานเดอร์ซาแทบจะไม่เสียเลยนะ ส่วนลูกที่ควรโดนก็โดนเหมือนกันทุกตัวนะครับแต่เอาเป็นว่าโก ที่ดีคนหนึ่งนะเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะขนาดไหนนะครับ มาบุกมาหน่อยครับ โยนเข้ามาลูกนี้มันดินี่หม่งทิ้งออกไปเลยครับตัวลูกเตะมุมครับเอาละเป็นเตะมุมครั้งแรกของเกมด้วยครับ ทางฝั่งอาร์เจนตินาครับ แม่ อาร์เจนตินาบุกมาแล้วนะครับทางฝั่งเชลซีของเราครับมีหำครับมีหำด้วยเฮ้ยโดนโอ้โหเกือบโดนครับ เป็นพาทริกวีเอล่าด้วยครับคนนี้หม่งค่อนข้างที่จะเก่งนะฮะ แล้วบอลลอยเข้ามาโขกจังๆแล้วโอ้โหดูครับวิดเสาสามเหลี่ยมไปนิดเดียวครับแม่ เจ้าตัวก็เสียดายนะฮะพาทริกวีเอร่าครับ ออกบอลแล้วครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซามาอยู่ที่แบ็กซ้ายครับอเล็กซานโดรมองเข้ามาตรงกลางมาเซลจับบอลยาวนิดนึงแต่ยังตามมาเล่นได้ทันครับเอาละครับโดนสกัดล้มลงไปเพื่อนช่วยกันไม่ฟาวด้วยครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเล่นต่อครับจังหวะได้เปรียบครับ เอมานูเอลเปอร์ตีเปอร์ตีเล่นเด่นมากนะฮะในแผงกองกลางครับลุดกุลิตครับ คายวอลเกอร์เปอร์ตีเติมอีกแล้วครับเปอร์ตีขึ้นมาแล้วเราให้โอ้โหโล่งๆเลยครับไปเล่โอ้โรนัลโดไม่ได้มองครับโรนัลโดไม่มองเปอร์ตียิงอีกครับโอ้โห ทำไมแผนนี้มัน โอ้โหมันมัน เปอร์ตีแบบตัดสินใจยิงเลยนะจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เออเข้าท่าครับเพราะว่าเป็นแผนที่เน้นการจบสกอร์ระยะไกลหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะแต่นักเตะไม่ค่อยที่จะพยายามเลี้ยงเข้าไปเลยนะจะยิงอย่างเดียวเลยฮะ ขึ้นมาด้านบนแล้วค้างนิดนึงเอาเลยครับส่งกลับไปกลับมาอาร์เจนตินาครับโดนสกัดได้หรือเปล่าครับโรธามาเซอุเฮ้ยโล่งๆโอ้โหไม่ฟาวด้วย ได้ไงโอ้โหไม่ฟาวอีก ฟาวแล้วครับโอ้ ดีนะไม่ฟาวจังหวะ อาร์ เก้า ล้มลงไปครับแล้วเป็นใบเหลืองแรกของเกมครับ โอ้โหโดนไปเต็มๆเลยครับอ้าวเฮ้ยเป็นฝั่งเขาฟาวด้วยนะ โอ้โหไม่ได้เชื่อครับ เชื่อเลยวะ ฝั่งฝั่งเขาฟาวได้ไงวะ ผมนึกว่าฝั่งเราฟาวนะครับไอ้ที่จริงเป็นฝั่งเขาฟาวครับโอ้โหเป็นโรนานินโญ่ครับเอาละครับเรียกเพื่อนมาช่วยครับคนเดียวไม่ไหวครับแล้วยิงเองด้วยครับเพื่อนโอ้โหแล้วยิงโอ้โหชนเสาแล้วเคลียร์เกือบโดนครับ เอาโรมันดินี่ฮะเคลียร์ทิ้งออกมา ฟาเดอร์ซาบอกยิงอย่างนี้ใครก็เซฟไม่ได้นะฮะเอาละโดนทุ่มเข้ามาอีกลูกหนึ่งครับอเล็กซานโดรเลียงจี้ไม่รอดครับ ไอ้เป็นเฮกเตอร์เวเยลินครับขออภัยครับ งงนักเตะฝั่งเขากับฝั่งเรานะเอาเลยครับ ซี อาร์ เซเว่น มีความเร็วด้วยครับโรนัลโดโดนลูกชออ้าวฟาวโอ้โหอย่างนี้ใบเหลืองแก่ๆครับ โอ้โหน่าจะเกือบเกือบส้มแล้วไปแดงเลยครับโอ้โหไม่เหลืองแก่แล้วฮะทีโบกูตัวบอกอะไรเพื่อนผมไม่ฟาวครับโดนใบแดงคนแรกของเกมครับ จังหวะนี้ถ้าไม่ตัดนี่โรนัลโดได้ใส่สกอร์แน่นอนนะฮะโอ้โหเบยาลินนี่ต้องเข้ามาเคลียร์เลยครับดูครับแล้วไม่ทัน ซี อาร์ เซเว่น นะครับแล้วโอ้โหจังหวะนี้เลือกที่จะสไลด์ครับ ก็จำเป็นนะฮะเป็นจังหวะจำเป็นนะครับถ้าไม่สไลด์นี่ก็กองหลังอาชีพนี่จำเป็นที่จะต้องตัดเกมไว้ก่อนนะฮะซึ่งก็ทำให้ ทางฝั่งเรากลายเป็นได้เปรียบขึ้นไปใหญ่ครับแต่การเหลือผู้เล่นหนึ่งเอ่อน้อยกว่าหนึ่งคนแบบนี้นี่ผมเจอมาหลายเกมนะครับทีมเขากลับเล่นดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับก็แปลกครับ ซี อาร์ เซเว่น ครับท่าประจำตัวเลยครับ กำลังยืนเกา ไม่เกาอะไรแล้วครับกำลังผู้ตัดสินครับกำลังเอาสเปรย์มาพ่นแล้วฮะตอนนี้ครับ ก็คูตัวครับ จะเซฟลูกนี้ไว้ได้หรือเปล่าครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดครับยืนจังก้าขาเท่เหมือนเดิมครับ ยังกับซูเปอร์แมนเลยนะฮะหุ่นพี่แกแล้วยิงลูกนี้โอ้โห โอ้โหไม่ต้องทำหน้าเสียดายขนาดนั้นก็ได้โดให้จะยิงอย่างนี้นะฮะโอ้โหดูครับอืมมันโดนใต้ลูกนะฮะแล้วบอลพุ่งไปโอ้โห วันนี้ถือว่าเป็นบอลกระชับมิตรนะครับไม่มีคนมาดูเลยครับ <laughs> ตั๋วขายไม่ได้สักใบครับแปลกประหลาดมากครับ ปิดกองเชียร์ไว้นะฮะก็ลุดกุลิตครับเถียรี่องรีองรีโอ้โหทักษะค่อนข้างดีแต่ว่าโดนซ้อนทันครับ เอาแล้วคริสเตียโนโรนัลโดมาบ้างครับ โรนัลโดมันเก่งจริงๆนะในโหมด manager นะ เฮ้ยยิงโอ้โหเฮ้ยพุ่งไม่ถึงด้วยครับโอ้เสียดายครับ อาร์ เก้า ตอร์ปิโดบกเมื่อสักครู่นะถ้าถึงนี่ต้องบอกเลยครับ
นี้เปลี่ยนเกมกันได้ดี
เฮ้ยโอ้โหทำไมทีมเขาอยู่ๆก็เล่นดีเฮ้ยยิงโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งกูว่าแล้วครับ เฮีย โดนยิง โอ้โหโดนยิงเข้าไปเต็มๆเลยครับทีมเขาจะเล่นดีทุกครั้งนะเมื่อเหลือผู้เล่นน้อยกว่าเลยครับแปลกใช่ไหมโอเคมาต่อกันครับ ไปเล่ครับแต่ว่าเกมยังไม่จบนะครับเรามีโอกาสเก็บสามแต้มหรือว่าหนึ่งแต้มได้ครับขอแค่ไม่แพ้ก็จะไม่ อายกับวงตระกูลของเรานะครับ โรนัลโดครับอยู่ที่กุลิตครับ ยังไงเกมรุกของเราก็ยังมั่นใจได้เอากุลิตหัวทิ่มลงไปครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับสกัดที่บอลนะฮะบอลมาอยู่ที่โรนัลโดครับส่งคืนมาเปอร์ตีครับอยู่ที่มัสเทอุสแล้วส่งมาที่ริมเส้นแล้วให้กันง่ายๆเลยครับทางฝั่งเรายังแย่งบอลไม่ได้ครับตอนนี้ครับ พยายามขึ้นไปไล่บอลนะครับแต่หลุดกันมาแล้วครับโรนัลโดครับ ซี อาร์ เซเว่น ครับลุดกุลิตครับมาเป็นแผงครับมาเซอุสขึ้นมาโคตรโหดเลยครับยังโดนสกัดไม่ได้นะครับเอาละตรงกลางขึ้นมาเป็นแผงแล้ว แล้วเจาะขึ้นมาแถวหน้ากรอบเขตโทษมาริมเส้นแล้วครับมาคอสอลอนโซ ไม่รอดหรือเปล่าโยนมาโอ้โหฟานเดอร์ซาชกทิ้งครับ ฟานเดอร์ซาน่าจะรับนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นะฮะทิรี่องรีครับโอ้โหส่งเข้ามากุลิต กุลิตยึกยักไปนิดนึงครับบอลกลับมาเป็นของคู่ต่อสู้แบบเต็มที่เลยครับตอนนี้ฮะ เอาแล้วครับสกัดบอลได้หรือเปล่าครับเปาโลมาดินี่สกัดได้แล้วครับโอ้โหหมดครึ่งแรกครับ ลุ้นกันไปนะฮะลุ้นกันไปครับผมเสียวโดนยิงมากเลยดูฝั่งคู่ต่อสู้คนน้อยกว่าแล้วแม่งบุกยับเลยเหรอ เอาอองรีถูกเปลี่ยนเลยฮะ เป็นเบอร์เจ็ดครับ มีการแก้เกมครับ อ่ามีการแก้เกมด้วยนะฮะทางฝั่งอาร์เจนตินาครับ โอ้โหมาแล้วครับ เป็นเทียรี่อองรีครับลงมาแทนด้วยครับ ทางฝั่งเราก็กำลังจะบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะว่าเรามีคนไหนที่หลุดฟอร์มบ้างครับมีลุดกุลิตแล้วก็เป็นเทียรี่อองรีนะครับอาจจะถูกเปลี่ยนออกนะ เอาละครับกุลิตสไลด์ลูกนี้แต่ว่าบอลไม่ออกครับเอ้าก็เห็นอยู่ชัดๆว่าออกนะฮะ <laughs> เอาละครับ กุลิตพยายามเข้าสกัดครับไม่ได้ครับกุลิตวันนี้น่าจะหัวตกครับโอ้โหไควอลเกอร์เข้าพลาดด้วยครับแล้วแล้วอองรีโยนเฮ้ยโอ้โหเกือบจะโดนครับ โอ้โหเปิดเกมของเขาแรกนี่เสียวโดนเหมือนกันนะทำไงดีวะทำอะไรไม่ถูกเลยครับไม่ใช่ทีมตัวเองด้วยนะฮะโรนัลโดครับ โลธามัสเทอุส ให้มาไปเล่ครับบอลอยู่ที่โรนัลโดมาเซอุสชิงขึ้นมาไปเล่เติมขึ้นมาแล้วมีจังหวะให้บอลสวยๆเข้ามาด้านในกุลิตพยายามเข้ามามงโอ้โหไม่ถึงครับ แล้วบอลกลับมาเป็นทางฝั่งคู่ต่อสู้ด้วยครับตอนนี้ฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเทียรี่องรีออกแล้วกันนะฮะ ผมอยากให้เป็นหลุยส์ซัวเรสลงมาเล่นปีกเลยดีกว่าครับสะใจดีครับแล้วก็ มีแบ็กสำรองหรือเปล่าครับโอ้โหเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะฮะ เอาไงดีครับเอาไงดีครับเอ็นโกโลกองเต้ ผมเปลี่ยนกอนเต้ลงมาเล่นแบ็กแล้วกันครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมจะเปลี่ยนลงมาก็จะเป็นโอ้ยกองกลางไม่มีฮะ อ่าถ้าเปลี่ยน เปลี่ยนโรเบโตคาร์ลอสเล่นกลางไปเลยดีกว่าครับเปลี่ยนตัวมั่วนะขออภัยครับเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะ <laughs> อองรีครับโอ้โหขึ้นมาแล้วฮะอองรีโยนลูกดีเข้ามาด้านในโมงโรนัลโดโอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวครับ โอ้โหหน้าเป้าที่โหม่งบอลเก่งอย่างนี้ก็จะได้เปรียบนะครับเอาละครับใบเหลืองครับ เจ้าตัวโดนใบเหลืองด้วยนะคริสเตียโนโรนัลโดครับจากจังหวะนี้เลยครับอือหืออือหือเมยลินครับ โดนเต็มเต็ม เอาละครับลูกเตะมุมเป็นโรแบร์โตคาร์ลอสครับ ส่งสั้นๆให้ไปเล่ครับ ไปเล่ให้ย้อนกลับมาเอมานูเอลเปอร์ตีบอลอยู่ที่โรนัลโดลากจีขึ้นไปโรนัลโดเอาแล้วให้แล้วยิงโอ้โหติดเซฟครับ ทีโบคูตัวครับ ตีนะจังหวะยิงครับยิงด้วยขวาครับบอลพุ่งไปดีแล้วนะแต่ทีโบคูตัวครับไม่พลาดครับจังหวะนี้ครับ เล็งไว้แล้วนะฮะ ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนาทีที่เจ็ดสิบนะถ้าเสมอผมขออภัยจริงๆนะฮะสำหรับคุณเจนะครับก็ผมไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะเกมนี้ครับเปลี่ยนตัวมั่วด้วยครับโรนัลโดครับโรนัลโดพยายามจะบังอยู่ครับโรนัลโดให้แล้วโอ้โหลุยส์ซัวเรสให้มาโรนัลโดยิงติดมาดินี่อีกโอ้โห เชยทำไมมันไปขวางกันอย่างนั้นครับเสียดายครับเสียดาย บุกต่อครับ มาเซอุส บอลอยู่ที่มันดินี่ มันดินี่ให้มา เปอร์ตี ออกมาริมเส้นอเลสซานโดรไปเล่จับบอลแรกสวยแล้วได้เปรียบเลยครับให้มาหลุยส์ซัวเรสหลุยส์ซัวเรส ซัวเรสบังอยู่ซัวเรสพยายามจะเข้ากรอบไม่ได้ครับลากจี้ลากจี้แล้วโอ้โหโดนแย่งได้ครับหลุยส์ซัวเรสครับ นาทีที่เจ็ดสิบแปดครับ ถ้าผมเปิดเกมแรกนี่ถ้าแพ้นี่เอาไงวะ ไม่เป็นไรครับไม่สนแล้วครับเน้นบุกครับ เอาละครับผมเปิดเกมแรกในช่วง สิบนาทีสุดท้ายนะครับถ้าสมมุติโดนนี่ผมขออภัยด้วยนะฮะแต่ว่ามันทนไม่ไหวแล้วครับมันต้องบุกครับ เอาละครับเปิดตีตัดบอลได้แต่ว่าบอลจะเป็นของทางฝั่งคู่ต่อสู้ครับเอาละครับเราจะสวนอีกครั้งหนึ่งโรเบโตคาร์ลอส ให้มาสวยครับโรนัลโดครับแล้วเติมเข้าไปตรงกลางแล้วทั้งบนว่างครับข้างบนว่างอย่างนี้ไปเลยยิงเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งเออมันต้องอย่างนี้ครับคนก็เยอะกว่านะฮะ เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ แม่สิงห์สำอางของเรานะครับสิงโตน้ำเงินครามครับ เสื้อใหม่เชลซีก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยไม่ค่อยได้สังเกตเลยครับ โอเคครับโอเค โอ้โห half volley ครับแล้วเป็นลูกถนัดของเปเล่อยู่แล้วนะครับลูกยิงลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่แสดงอาการดีใจครับนะฮะ เบอร์หกเก้า เออเออต้องอย่างนี้ครับ โอเคนะฮะยิงได้ก็ดีแล้วครับยิงได้นะครับก็ คิดว่าเกมนี้ไม่น่าแพ้นะสำหรับเจ้าของ ไอ ดี ผมต้อง บอกเลยนะครับว่าถ้าเอามาแพ้นี่ผมขออภัยจริงๆนะแต่เกมนี้อยากให้ชนะนะอยากให้ชนะครับส่วนตัวเลยนะ ก็ผมคงไม่อยากเอา ไอ ดี คนอื่นมากดแล้วแพ้นะฮะ <laughs> ผมก็จะเสียใจนะครับเจ้าของ ไอ ดี ก็เสียใจไปแล้วนะจากทีโบกูตัว <laughs> ขออภัย เชื่อแม่งบวกเขาแบบแตกแบบหน้าด้านๆเลยนะ โอ้โหโดนลูกเตะมุมทำไมต้องมากดดันกันอย่างนี้ครับ เฮ้ยอย่านะเฮ้ยไม่เอา โอ้โหอย่าโดนนะเฮ้ยเตะไปให้ไกลที่สุดครับไปมุมธงเลยครับไปมุมธงไปมุมธงหลุยส์โซเรส ไล่บอลหลุยโอ้โหหมดเวลา เออ ปลอดภัยครับ ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง โอเคครับเราควรจะชนะง่ายกว่านี้นะแต่ว่ามันโดนตีเสมอที่ทำให้เกมเสียหน้าผมก็เสียเลยครับโอเคเว้ยเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ครับ สเตย์เรียบร้อยนะเหมือนทุกทีครับผมนะก็ขอขอบคุณนะเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับที่ส่งทีมกันเข้ามานะครับสำหรับทีมใครนะที่กำลังรอคิวอยู่นะผมไล่ทำตามคิวให้อย่างขยันขันแข็งเลยนะครับส่วนคนที่อยากแจกแผนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมจะลงแผนรัวๆก่อนที่มันจะก่อนที่มันจะ re-rank นะผมจะทำแต่แจกแผนไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวแผนเพื่อนๆจะไม่ได้ลงนะก็ถ้าลงติดต่อกันก็ขออภัยนะครับก็ไปไล่คัดดูกันเองนะเพราะแผนเยอะมากนะแผนเยอะมากแผน Challenger ทั้งนั้นเลยครับโหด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 แบบว่าโหดสุดๆนะแต่ละแผนนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะอย่างที่บอกนะครับขอลาไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณนะฮะขอบคุณ ไอ ดี นะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกนะครับแล้วก็ Stay Challenge หน้าตาเฉยเลยนะฮะก็เอาเป็นว่าตามนี้เลยฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ไปติดตามชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะถ้าไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขอแรงๆ Channel ได้ก่อนใครนะครับเอาไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายฮะ